อืม
คือแฟนเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่ แล้วหนูเป็นคนตัวเล็ก
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีเซ็กมาแล้วเป็นหลายครั้ง
ค่ะ
แต่ว่าคือทุกครั้งอ่ะหนูจะเจ็บ
อืม
แล้วก็หนูจะหลังจากนั้นมาหนูจะเป็นไข้วันสองวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ เจ็บแล้วก็เป็นไข้ด้วยค่ะคุณหมอ
เป็นคนตัวใหญ่นี่คืออ้วนหรือว่าเป็นคนรูปร่างใหญ่ทุกอย่างใหญ่ไปหมดเลย
คือเขาเป็นคนร่างใหญ่ตัวใหญ่อะค่ะ
อืม
อืมการมีเพศสัมพันธ์ถ้าร่างใหญ่ตัวใหญ่อาจจะเจ็บได้คือทับหายใจไม่ออกหรือว่าอาจจะรู้สึกระบมฉะนั้นถ้ามีไข้หลังมีเพศสัมพันธ์อันนี้ส่วนใหญ่เป็นการอักเสบภายในแล้วค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็พอดีที่เรามีปัญหาประจำเดือนควรจะไปตรวจภายในด้วย
ค่ะ
นะคะสรุปว่าการมีเพศสัมพันธ์กับคนตัวใหญ่อาจจะทำให้ระบมซึ่งจะต้องเลือกท่วงท่าที่ถูก
ค่ะ
ก็คืออย่าให้เขาทับเรา
ครับ
มีท่าไหนบ้างคะคุณหมอที่จะ
อืม
ถ้าไม่ทับเราก็คือเราต้องอยู่ข้างบน
แนะนำคุณปอ
ครับ
ค่ะ
นะคะหรือว่าตะแคงเข้าหากัน
อืม
นะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเลือกท่วงท่าแล้วถ้ายังรู้สึกเจ็บอาจจะต้องใช้น้ำน้ำหล่อลื่นช่วยนะคะเจลหล่อลื่นช่วยแต่หลังจากนั้นแล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์เลยไปวันสองวันยังมีไข้อยู่โอ้ไม่ได้เรื่องละค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการน้ำหนักละเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของการอักเสบติดเชื้ออย่างอื่นนะคะ
อืม อักเสบชัวร์
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปตรวจแล้วก็รักษานะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเพื่อสุขภาพคุณปอนะคะ
ครับ
รีบไปตรวจพบสูตินรีแพทย์ตรวจภายในโดยด่วนเลย แล้วก็จะได้แก้ทุกๆปัญหาที่เจอ
ใช่ค่ะ
อืม
ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครบนะ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ